กว้างนะ
สู้ยากเนาะ
ขยายความอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ย
นะครับผมอ่ะมาดูครับแน่นอนครับต้องแบน
อ่ะฟังผมจริงๆนะ ถ้าจับมาเจอ JAK อ่ะ จริงๆสยองเลย
งงไปหมดแล้วเรา
ทั้งสองแต่อาจจะเอียงไป JAK นะไม่มีเอียงครับ
แบบตอนไหน
จำไม่ได้
ไม่เอียงไม่เอียงผมพูดแล้วผมไม่เอียง
จำไม่ได้
รูปแบบเดิมนะนี่ผมคิดว่า
เฮ้เฮ้
fix ไว้แบบ
เดี๋ยวกูดูดีกว่าว่าชื่อไหนแม่งกดโหวตฝั่งไหนกูให้แบบแชทฟ้าดีกว่าวะ ไม่งั้นหาแจกแชทท็อปแชทเขียวดีกว่าเดี๋ยวให้เขาทำให้แบบแจก gift sub ดีกว่าตาอาร์ตมึงทำเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ทำช่องกูเนี่ยมันทำช่องผมเนี่ย โอ้โห KOD 1% ไอ้เหี้ยไอ้หลุยกูเปิดโหวต
วงการในเกม All Star อยู่หน้า
KOD 1%
now in the game พิสูจน์สิ่งที่มึงอยากจะเป็นถ้าใจกล้าปากเก่งมึงก็อาจกระเด็น
โอ้โห
มันจะหากออกลาดตะเวนถ้าใครขวางในสนามให้เอาหมัดประเคนบอกว่ามึงใส่กันให้เต็มเพราะโอกาสเป็นของคนที่เขาพร้อม100%ศูนย์รวมคือ
688 โหวต โอ้โห 700 โหวต
All Star พัฒนาวงการให้มันครองกระดานมันจะฝืนมึงจะทรมานให้มึงคิดเหมือนมัน
โอ้โห986โหวตละ
ได้ยังไงวะ เอาแล้วเปิดมาเป็นการแบน map เลยเหรอ
Donate มา 20 บาท
โอ้โห
เอา
โอเค
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
แล้วนะครับผม
1ทัวลุงลีโน่ 1 ทัวลุงลีโน่1
โอ้โหเปิดมานี่แบนแบบกันเลยครับผู้ชมครับ นะ
ถูกต้องครับน้องว่าวฮะต้องบอกเลยนะครับ
ทัวลุงลีโน่1
เฮ้ยไม่ได้ขอดู
เป็นการแบนที่ต้องบอกว่า
จักรอง SMD
ครับ
เรื่องแมป เป็นเกาะมากลางเมืองครับน้องว่าวฮะตรงนี้ฮะเฮ้ยแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยอยู่แล้ว
เป็นรูปแบบใหม่หรือเปล่าแล้วมาดู
เคยเห็นในซีคิง
ถูกต้องครับแล้วมาดูครับผม
ไอ้แม็กเอ้ย
ช่วง Enchant Equipment ครับหรือว่าแบนเฟสของ
ลุงแม็ก
item buff ครับผู้ชมฮะ
ลุงแม็กเว้ย
ครับ
เฮ้ยแล้วมีเรเคิลรีไวยังไม่มีใครแบนว่าวคือ
ยังอยู่
จะหลุดหรอ
JK ใครพิมพ์นะคะใครเชียร์ KOD ก็พิมพ์เชียร์
ไม่รอไม่รอดไม่รอด
KOD นะ พิมพ์ได้นะพิมพ์ได้นะ
โอ้โหก็บอกเลยครับว่ามันไม่มีทางรอดครับบอกครับรอดที่บอกเลยว่ามันโกงมากๆครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่แบนนะครับ เว้ย แต่แม็กแกลงเว้ยแม็ก
โอ้โห
นี่ครับผมส่วน item ช่องข้างล่างครับผมที่ทำให้ ลดประสิทธิภาพฝ่ายศัตรูครับก็เป็นทางด้านของไบรกับไอเบรกนะครับผมก็คือแบนหมอกกับ
ครับ ถูกต้องครับ
รับแทงนะ
ปิดหลอดเลือดนั่นเองก็คือไม่เห็นแล้ว
ต้องบอกว่ามันบางคนอาจจะรู้สึกไม่เห็นผลแต่สำหรับ ตัวพี่มองว่ามันเห็นผลนะการที่วิสัยทัศน์ในการเล่นมันแคบลงหรือว่า
เหตุผลหรือปาดขวาเพื่อหวังผลเนี่ย
สมมุติว่าเราเล่นแล้วเราไม่สามารถรู้เลือดตัวเองได้มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะว้าวถูกไหมใช่ครับ
มันเดายากนะ
ค่อนข้างจะยาก
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าโดน combo กับ
คอมจอย
เวนอมไวอีกเลือดจะลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ15 วินาที
ใช่
ไม่รู้เลยจะตายตอนไหนด้วยซ้ำโอ้โหนี่อันตราย
ใช่ครับบางทีเราแบบจะตีสวนสนามอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะว่าเลือดเราจะหมดหรือยังเราบอกเนาะโดน
เฮ้ยเฮ้ย มีแต่คน JK ว่ะ
ถูกต้อง
แม่แม่
สนับ
ครับพี่
ป้าป้าลูกลูกหลานหลานอยู่ไหม
อัดตึ้ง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 แต่ว่าเราจะตี
ไหนเนี่ย KOD มาแล้วเนี่ย
เลือดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่ป้าป้าอยู่เปล่าแม่แม่
อัดยังไงฮะอัด
ตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยครับน้องชายโอ้
โอ้โห อัดเป็นจังหวะเลย มาครับยมครับ JK ครับผมเจอกับ King of Dark ครับวันนี้ King of Dark จะใช้ใน รูปแบบสูตรสีขาวหรือว่าฮูดขาวนั่นเองนะครับผมผู้ชม
โอ้ยหุ่นขาวอ่ะเอ้ย
ถูกต้องครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่สีส้มละนั่งสีขาว
นี่ก็ line up คร่าวๆครับนี่ดิซูมกันมานี่ก็เป็นชิโรยาชะครับผมผู้ชมครับโอ้นี่ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่
ครับ
JK มาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะหลายปีเลยนะครับผม
ถูกต้องครับต้องบอกว่าชื่อหลายๆคนนี่ก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับว้าวเนาะ
น่ามีใครบ้าง
เซิร์กอย่างเซิร์กชานนท์ครับผมอาร์เธอร์นะครับผมไลโอ้เมื่อกี้เหมือนจะหายไปก่อนนะ
ไม่ทัน
line up เมื่อกี้แม่อ่านไม่ทันเลยตรงนี้ฮะ
เปิดอีกทีไหมเปิดอีกทีไหม
อ่านผิด
อีกทีได้ไหมครับตรงนี้ฮะ
คุย ใครแม่งจับภาพไว้ไอ้โกลีไปไม่เป็นเลย
ทีมงานฮะ แต่คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะสำหรับเวท JK ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้โอ้โห
โอ้โห ต้องจับต้องจับกล้องต้องจับ
ต้องจับครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะโอ้โหแล้ว
นิรมิตมันอยู่ไหมวะน้องเลิฟ
line up อ่ะ
เออ
มีการรีห้องครับตรงนี้อ่ะน้องว่าวเดี๋ยวน้องว่าวพูดทางฝั่ง JK แล้วกันเดี๋ยวพี่โกพูดทางฝั่งของ
มา ครับผม
KOD ให้แล้วกันครับน้องชาย
ได้ครับยินดีครับ
โอเคครับคนแรกครับเป็นทางบูลลี่ครับผมบิ๊กโจ๊กซอยแบดครับซอยจูครับคินเบงนะครับผมฟิน
บังโกกับพี่เขา ซอยจุ
ไปฟังไอ่ตี๋พากย์ดีกว่าต๊ะดูมันโง่ดีเพื่อนเลิฟ
ครับฟินอ่ะขออาจจะเป็นฟินครับฟินเจมบราวน์ครับผมบิวซาม่าครับโนบีครับไอนอสครับไลออนครับผม
ได้ผมเนี่ยผมฟังดูไอ้ ขอฟังเกมหนึ่งก่อนฟังไอ้โกกับไอ้นี่ก่อน
แป๊บ ใช่ไหมน่าแฟบป่ะอันนี้หรือแฟ
คอมคำหนึ่งร้อยเดี๋ยวไปดูครับ
แฟ้ม
มนะครับผมโฮปครับริวครับผมไนท์ครับอเล็กครับผมซูลูครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องพัสกรน้องขอบคุณมาก
ซูลูซูครับผมสมปองครับไมค์ครับอเล็กครับผมแล้วก็เปเปอร์จะมีอเล็กโนมานี่กับอเล็ก
ขอบคุณครับ
เซน
ที่เรารู้จักครับผมบอสอเล็กนั่นเองครับผม
เล็กเซนถูกต้องครับผม
อเล็กเซนครับผม
มาดูทางด้านของ JK ครับ line up เมื่อสักครู่นี้ที่หายไปแวบๆเหมือนผมจะเห็นเป็น
ลีโอเจใช่ครับลี โอเราอะแข่งให้
สล็อตนะ line up แรกที่หายไป
เนี่ย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เป็นแฟรงค์ครับไนท์
JK ครับ ลีโอเล่นกายโอ้โหถ้าแชมป์แล้ว
อันนี้อะไรฮะ ข้าว ถูกไหมพี่โก
ลีโอ
ไหนครับ
มันเล่นได้ทั้งมีดทั้งไม้ประสบการณ์ มันโอ้โหมันครบเครื่องอะไอลีโออะ จริงๆนะเล่นบวกอะเล่นอยู่กับไอเวทนะโอ้ย
มาโครนะมาโครนะครับผมเดวิลครับสุพัฒน์เลโอเนล
ครับ
โอ้โห
ไลออน
โอ้โห
นะครับผมอันนี้อะไรฮะคุณมด
ขนลุก อุ้ย พูดแต่ละชื่อ
นมสดครับ
อุ้ย
นมสดครับ
ชิโรยาชะครับผมจากัวแล้วก็
อุ้ยนิชิโร่อีกที่ลุงชอบด่าไอชิโร่ไอสัตว์มึงอยู่ไหน
พาร์คนั่นเองนะครับผมเป็นพาร์คอินซองหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ลงด้วยเหรอชิโร่ยาชา
ถูกต้องครับไม่ได้เป็นพาร์คครับปาร์คธรรมดา
เป็น
อุ้ย
พาร์คครับพ่
พ่อ
ไอมาโคก็ลงเนี่ย
อย่าแบบ
ครับผม
MD เก้าเนี่ย
อ้าว
ครับ
ว่าแบนแมปกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่รีไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอแล้วนะกลางเมือง
ครับผมอีกคู่
โอเค
ก็อาจจะมีการรีห้องสักนิดสักหน่อยครับน้องชายตรงนี้ครับ
ครับ ยังไงฮะแล้วจะสุ่มออกมาเป็นแมปไหนครับถ้าเป็นกลางเมืองนี่ก็ถือว่าโลกมันกลมครับแต่สุดท้ายแล้วครับมันสุ่มมาเจอโกดังสนามบินครับผมเสาแดง
มาครับ เสาแดงครับโอ้โหต้องบอกเป็นพื้นที่คลาสสิกนะครับผู้ชมมาในการเล่น training นะครับแล้วแบนออกไปแล้วนะครับผมเป็นทางอะไรฮะว่าวท่แบนออกไปครับ
ยังีไง อันนี้เป็นหน้าของการโหมดครับแน่นอนปืนนี่อย่าให้ได้ขาดนะครับ
เขาลีโอมึงรีเจนซี่แนะวันนี้เติม
ถูกต้องครับ
ผมถ้าแบนแล้วมันยื้อเกม
ยัง
ถูกต้อง
ได้
การโหมดในอันนี้บอกเลยว่า
ยังไม่เติมหรอก
ของต้องแบนนะผู้ชมฮะ
คัน
ถูกต้องนะก็จะมีมิราเคิลครับรีเจเนซิสครับผมแล้วก็อะดรีนาลีนครับ
ครับ
แม่ง
ที่แบนไป
ถูกต้องครับคุณผู้ชม
แบรนด์อะไรกูงงเนี่ยกูรู้แต่จากแบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ย
มาดูครับว่าจะเลือกแบนเอาออกเป็นอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ดูเอ๊ะเอาแบรนด์ซุปไก่ให้พี่เรื่องนี่
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยถูกต้องครับผม
ข้างขวา
เป็น ไบรกับไอเบรก
ขี้งง
นะครับผม
ถูกต้องครับบายกับไอเบรกครับตรงนี้ฮะแล้วมันรอรับชมครับฟังภาพจากวิทยาฝั่งของ KOD ครับ
บิลลี่เหรอบูลลี่
และตัดมาที่เวสครับคุณผู้ชมฮะ
จับตา
โอ้
JK ครับหรือว่าจันทร์
มองแล้วอะ
โห
อังคารนั่นเองครับตรงนี้ครับ
สวยมากน้องเลิฟ
นี่เขาบอกกันนะพี่โก JK นี่
น้องน้องน้องบอกพอจะร้องเพลงจันทร์อังคารได้ไหมครับผมพอได้ไหมฮะ
พวกกู JK Five Even from the king กูได้คิดว่าสิ่งที่ช่วยมาชิงมันออกไปที
อย่า
<laughs>
ปักธงลงแฟมิเลียสีตีมันทำให้เธอในแค่ในคนในแค่ในแค่มันก็คิว เฮ้ยพี่โก
มันล้อหลอก
ไม่เตรียมไม่อะไรเลยนะโอ้โห
เหี้ย
ไม่มา
มัน
ไม่ได้อยู่นะคล้ายนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ทันเลย
อุ้ย
คล้ายนะครับผม
คล้าย
อุ้ยสวยว่ะ
ไม่ใช่ติดลิขสิทธิ์
ฟังท่อนเดียวก็ปากธงลงแฟมิเลียสิท่อนอื่นกูฟังไม่รู้เรื่อง
ปักธงลง ไอ้เหี้ย
ดีมากดีมากครับมันนานแล้วครับหลายปีแล้วเพลงนี้
ครับผม แต่มาครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับเปิดไฟเปิดฝีแล้วฝีแรกตัวเป็นฝั่งของใครครับระหว่าง KOD และจันทร์อังคา
อุ้ยเผื่อแล้วเผื่อแล้วยัดอุ้ย ไม่ลงมั่วเวทไม่ลงมั่วน้องไม่ลงมั่วค่อยๆเวท
รเป็นยังไงครับฝีแรกยังไม่ขึ้นนะตอนนี้เหมือนจะมีการกด
ค่อยๆ
buff กด debuff มันเกิดขึ้นครับมีโซล็อกมีอะดรีนาลีนครับผมทางฝั่งนี้โอ้มีทาง
ค่อยๆน้อง เวทโดนแบนไม้
ภูแบนทางไม้พูหรือภูเคิร์ดครับผมแล้วก็มีทาง
ถูกต้องครูเคิร์ด
นาโนดาเมจครับตรงนี้ครับแต่เป็นการโดน buff โดน debuff มาครับเหมือนจะเป็นทางฝั่งของKOD ที่กดใส่ทางฝั่งของ JK คุณผู้ชมฮะตรงนี้ยังไงครับแต่มีกดทางกดซูริเปอร์แก้มาคุณผู้ชมและไงครับตีตายฆ่าได้ครับเวทที่เป็นมือไม้ครับโอ้โหโดนปูเคิร์ดไปอย่างนี้ยังไงครับเอาหมัดสาวไปครับเอา
ครับผม
รู้อะไรเบิ้ง
สาวไปสาวไปครับเวทบอกตรงนี้สาว
สาวไป
ตัวสำรองไอดีรู้ว่าแม่มันกำลังจะตายวันนี้
ไปก่อนตรงนี้ยังไม่ได้เล่น สาวไปก่อนตรงนี้ครับแล้วนั่งปั๊มไปก่อนฟินฟินไม่คิดอะไรครับนี้ชิวๆไม่คิดอะไรครับตอนนี้สกอร์โดนนำอยู่แค่สกอร์เดียวครับเวทบอกขอไม้หน่อย
จริงๆด้วย มา
ลุงผมขอไม้หน่อย
มานิดเดียว
โอ้โห
ลุงจะได้ไม้ไง
นิดเดียว ไม่ถึง20วิแล้วไม้กำลังจะกลับมาพี่โก
เผื่อหน้าผมบัง
ไกลจะกลับมาแล้วเวทบอกที่ต่อยตัดไปก่อนไม่เป็นไรไม่บอกผมทนได้ลุงผมทนได้อยู่เวทบอกต่อยไปก่อนตรงนี้แล้วมาแล้วไหมครับไม้มาแล้วไหมแล้วเวทถือเรื่องแล้วมาแล้วครับวุฒิกู้ใจของเวทครับตรงนี้ครับแล้วเอาเรื่องตรงนี้มาแล้วครับไม้แรกฟีดแรกของเวทจะมาไหมแล้วลงมารอเทรดคมๆตรงนี้เวทแทรกมาอย่างไม่ตายครับโอ้โหแล้วกลายเป็นสุพัฒน์ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
เวท เอาไปก่อน แล้วไม้ เอาแล้ว
ลั่นทุ่งมาแล้วครับสุพัฒน์ครับตรงนี้ฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นหลานลุงเหมือนกันตรงนี้ครับสุพัฒน์ครับโอ้น้องชายแล้วเวทมาโอ้โหทิกนี้ครับบุลลี่ครับ
โอ้ ครับ โอ้โห
โอ้โหหลับไหลแล้วพอ JK ได้ไม้กลับมาเท่านั้นครับเกมเปลี่ยนเลยคุณผู้ชมฮะ
นั่นเลยครับ
KOD จะแก้แผนยังไงครับต้องบอกว่าตามไม่เยอะแต่ผู้เล่นทางฝั่งของ KOD นี่เหลือแค่2คนเท่านั้นครับว้าว
โอ้โหนี่เล้ยครับผมไม่แปลกใจเลยพี่โกทำไมเขาต้องแบนไม้ก่อนนะครับ
โอ ย
ครับ
นี่ก็เพราะแบบนี้เลยครับเนี่ยมันเลยทำให้พอแบนไม้เนี่ยแล้วพอเวลาไม้มันหมดเนี่ยกลายเป็นเวลาปีศาจของ
ไอ้ เฮียนโหดเกิน
JK มันกลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ โหและชัยชนะในวินแรกหรือว่าในราวแรกตกไปทางฝั่งของ
ไม้มาหายวาบเลยจริง
JAK
AK
โอ้โหมันแน่น อนจริงๆไม้มาหมดเวลาของไม้แล้วคือไม้มันออกมาหลัง
มันแน่อยู่แล้ว
ครับ
จากนั้นมันลั่นเลยครับพี่โก
โอ้โหถูกต้องครับผู้ชมสวัสดี
โอ้ย
7,323 คนดูอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีครับ
โอ้ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรมันนะคุณผู้ชมตรงนี้ฮะโอ้โหและไงครับมาดูที่ KOD จะแก้เกมยังไงครับตรงนี้ครับคุณผู้ชม
ครับ
และเหมือนจะมีการกดทางฝั่งของโอเมก้าหรือเปล่าครับ AD
KOD มันสีส้มมาสวยนะมันเหมาะกับสีส้มเนาะ
ฮะ แต่ว่าอ๋อเมื่อกี้อาจจะเป็น feed bug ของ
อันนี้อันเก่า
ขาวส้มอะ
เล่นที่แล้วอันเก่าขออภัยครับคุณผู้ชมฮะ
ดูสวย เฮ้ยไอโมฮอคไอโมฮอค
YOC ครับเมื่อกี้ มาแล้วครับ
ยินดีครับ
ไอตัวนี้ผมจำมันได้
คุณผู้ชมฮะจะกด feed หรือว่าจะกด skill อะไรกันบ้างครับตรงนี้ฮะทางฝั่งของ
ตัวเด่นตัวละครตัวเนี้ย
KOD ครับ
โมฮอคเกงแดงขาแดง
มาดูครับว่าจะกดแก้เป็นทางฝั่งของภูเคิร์ดอีกครั้งไหมเลือกในจังหวะต้นเกมดีแล้วหรือยังครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับคุณผู้ชมยังไงครับยังเข้าไม่ได้ครับตรงนี้ feed ยังคง
ป้าป้าอยู่ไม่เป็นสุขแล้วเหรอ
20 เต็มทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว feed แรกตกไปทางฝั่งของใครครับคุณผู้ชมฮะและ JK เหมือนหลุดเข้ามาอย่างนี้แล้วมีการกดแล้วครับภูเคิร์ดครับ
ครับ
เฮ้ยไหวอยู่ได้อยู่
คราวนี้เป็นทางฝั่งของ JK ที่โดนกดครับคุณผู้ชมขออภัยครับ KOD ที่โดนกดครับคุณผู้ชมฮะและ
เออ
ครับ
ไงภูเคิร์ดตอนนี้ยังใช้ไม่ได้แล้วโซลิเปอร์กดมาแล้วและโดนลด
โดนอีโมหรือเปล่า
damage อีก 50% ครับคุณผู้ชมหรือ 1.5% ครับผมตอนนี้เอาไงดีครับจะเล่นแก้เกมไงโอเมก้า
โอ้ย ไอ้มันนะอยู่เนี่ย
AED ครับกดกันมาครับตอนนี้ฮะต้อง reset เพื่อนให้ได้ใน
โอ้โหแม่งกดอะไรเบิ้งวะเนี่ย
phase แรกครับว่าวครับโอ้โห
ก็ตอนนี้ไม่มีไม้กันทั้งคู่นะครับผมผู้ชม
ครับ
มาเป็นศึกงานนี้งานสนับเลยครับ
หมายนี่แม่งโดนแบนทุกไฟเลยเนาะ
งานสนามแล้ว
งานนี้
ทำไมเขาแบนแต่หมายกันวะมันเป็นเพราะ
ครับตรงนี้ครับเทรดกันไปเทรดกันมาครับตรงนี้เกม
โอ้
อะไรวะ
ราวครับ
โหเรียบร้อยหมด
เทรดไปได้ครับและยังไงครับ
เฮ้ยสกอร์อะไร
KOD ยัง feed นำเหมือนในตอนเกมเมื่อกี้นะครับอาร์เธอร์
โอ้ย
trade กลับมาอีกหนึ่งเหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย 3-3แล้ว
3-3 ครับตอนนี้ kill feed ยังคงเยอะทั้งคู่ครับอยู่ใน
เว้ย
phase ของการที่เล่นด้วยการใช้ AD หรือว่า
เซิร์ก
Omega AD ครับเขาเรียกว่าลดเวลาในการชุบได้เร็วขึ้นครับบอกฮะและ
เฮ้ย
JK เหมือนจะขึ้นนำมาแล้ว1 feed คุณผู้ชมฮะแล้วยังไงครับตรง
โอ้ โห
โอ้โห
นี้จะต่อยเซมาตรงนี้โอ้โหอะไรครับว่าวยังไม่เห็นมีอะไรเลยฮะตรงนี้
ดูแอนิเม
<laughs> โอ้โหอะไรครับเบาไม่เห็นมีอะไร
แล้วกลับมาแล้วครับโอลิเปอร์ยังคงติดอยู่ครับทางฝั่งของทาง KOD คุณผู้ชมฮะ
หักหน้าเกิน โอ้โหโอ้โหอะไรเบาไม่เห็นมีอะไรเลย
ลด damage ต้องแล้วภูเคิร์ดหายไปแล้วแล้วไม้มาหรือยังครับมาแล้วฟินตรงนี้ครับต้องบอกว่าฟินจะได้ไหมแล้วฟินออกมาแล้วไม้มาก่อนแล้ว
มาไหม โอ้โห
อืม
JK ขึ้นนำครับฟินตรงนี้ต้องรีบ trade คืนกลับมาเหมือนกันคุณผู้ชมฮะและไงครับเวทอยู่ตรงไหนครับเวทเหมือนไล่ลำอยู่กับฟินก็ยังไล่ลำอยู่ครับตรงนี้ฮะ
โอ้ยลีโอโดน
ฟินครับขออภัยอ่านผิดอ่านชื่อผิดขออภัยนะคุณผู้ชมฮะแล้วฟินมาตีตรงนี้มาแล้วโดน
โอ้ย
trade ไหมเรียบร้อย
โอ้ย โอ้
โอ้โห
ครับคุณดูฮะโอ้โห
โหย
นี่ฮะ อ้าวลาสกอร์
และ4 ตัวผู้เล่นครับทางฝั่งของ KOD มันไม่รอดนะครับว่าว
ครับผม
มันยากแล้วฮะโอ้โห
เหลือเพียง5คนสุดท้ายครับแล้ว kill feed ไปมัน24
ครับ
kill แล้วครับสำหรับของ JK ครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยยัดมาแบบนี้ไม่มีปัญหาตรงไหนโกดังสนามบินเสาแดงตกไปด้านของทีม
โอ้โห
JAK
JAK
เก่งมากแม็กคุง
โอ้โห
เก่งมากแม็กคุง
แมตช์แรกครับผู้ชมฮะต้องบอกว่า JK ก้าวขาลงเรือไปก่อนวันนี้
ครับ
1คะแนนครับคุณผู้ชมฮะแล้วมาดู MVP ทั้งสองฝั่งครับทั้งฝั่งของ KOD ครับเป็นทางฟินครับผม5 kill 3 death ทางฝั่งของ JK ครับนมสดคอลินเฟิร์ส7 kill 1 death ครับคุณผู้ชมฮะอุ้ยนม
แน่นอน
โอ้โห
สดนะ
จริงๆตายหนึ่ง
ชื่อที่สดนะว้าว
ดมสด
ครับสดสมชื่อเลยนมสด
ได้ไหม สดสดจีมณีจ๋าครับ
สด สดแค่อย่าในเกมอย่างเดียวนะฮะอย่าไปสดข้างนอกนะครับผม
หมายถึงอะไรครับว้าวอันนี้
มึงดู APS ซ้ายมือว่ะของใครอ่ะ 90 อ่ะ
พูดได้เลยฮะ
พูดไม่ได้ครับผม
ใครไปจับไว้เฮีย
เนี่ย สด
FPS 90
นี่ อันอื่นสดได้นะอันอื่นอีกอันหนึ่งห้ามสดออกมานะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับต้องบอกว่า
ภาษาเหนือนะภาษาเหนือนี่แปลว่าปริ้นนะถ้าสดเนี่ย
โอ้โหปิ้นเลยเหรอครับวันนี้
ถูกต้องครับมันจะปริ้นออกมาครับ
ครับตรงนี้ครับกลับมาดูกันครับผู้ชมฮะสำหรับเฟดแบนครับแบนแมปกันต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะตรงนี้ก็ทีมละ4ครับ
ยังไง เมืองบนครับเฮลโปรครับแลบกักศพโรงพยาบาลครับสำหรับทีมของ
ยังไง
KOD ครับแล้วก็ได้มาเป็นทาง
ครับ
<laughs>
ด้านของสนามบินค่ายทหารซึ่ง ผมก็ยังมองว่าเป็นไฟตรงอยู่ดีนะครับผมแมปที่แบบค่อนข้างที่จะกว้างนะ
สู้ยากเนาะ
ขยายความอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ย
นะครับผมอ่ะมาดูครับแน่นอนครับต้องแบน
อ่ะฟังผมจริงๆนะ ถ้าจับมาเจอ JAK อ่ะ จริงๆสยองเลย จริงๆนะ คือผมไม่ได้ว่าเดี๋ยวว่าผมเลยนะคือจับมาคือแบบ กูรู้ว่าอนาคตเลยแบบสายนี้แม่งยากอ่ะ ไอ้เหี้ยแบบ แล้วแม่งแบบปีนี้แม่งมืดด้วย
เรียบร้อยครับโดนทุกตาครับผม
ผวาจริง
<laughs> คือ
ทุกตาครับ
พอปีเนี้ย KOD นะรู้ว่าต้องเจอกับ JK เนี่ยคือแน่นอนผมว่ายังไงเขาก็ต้องแบนกูเคิร์ดอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ว่ามันอาจจะแบนถาวรไม่ได้นะครับมันจะต้องมีเวลาจำกัดของมันก็คือ
แล้วมันแพ้แบบคนแบบจับตาดูหลายๆช่องมันเยอะไง แต่ละช่องแม่งเยอะ แล้วแบบสาวๆ เนียๆอะไรอย่างเงี้ย
แบนภายใน1นาทีนะครับผมถ้าเกิดว่าปิด
โอ้โห
ถูกต้องครับ
JK ไม่ลงนะครับแน่นอนเขาจะได้กลับมาถือไม้อีกครั้งครับ
ถูกต้องครับแล้วถ้าเขากลับมาถือไม้ก็น่าจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นนมสดครับผมสุพัฒน์ครับ
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ย KOD เอาหน่อยเว้ย ผมเชียร์ทั้งสองแก๊งครับเชียร์ทั้งสองเชียร์ทั้งน้องมันด้วยแล้วก็
เวสครับสุพัฒน์ลงใช่ไหม
สุพัฒน์ลงครับเมื่อกี้
JK ด้วยครับ
kill feed ขึ้นสุพัฒน์รัวๆเลยครับสักครู่
โอเคครับผมนึกว่าไม่ได้ลงแล้วผมพูดแต่สุพัฒน์นะเมื่อกี้ครับอ๋อเห็นแล้วครับน้องสุพัฒน์ครับยังเด็กอยู่แต่ว่าเก่งมากๆนะสุพัฒน์นี่นับถือเลย
ผมเชียร์ทั้งสองแก๊งครับ
โอ้
ครับในความเก่งของน้องนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะ
ครับ นะครับผมเอา
ยังไงครับยังเวทยังถือไม้อยู่คุณผู้ชมฮะตรงนี้ปีดจะได้ลงไหมครับสำหรับเวทครับหรือจะโดนทางทูเคิร์สครับหรือว่า
จริงเหรอครับจริงครับเชียร์ทั้งสองเชียร์ทั้งสองผมไม่สอง
คำสั่งของไม้ทูเลยครับผู้ชมฮะโอ้โห
โดนไม่
ต้องบอ
คนนี้มัน
โดนให้ดูหน้า
กว่าพี่คิง
ดู
มือ
นี่เขา
ยากเชียร์ทั้งสองอะ
คิดมานี่มีที่มาและที่ไปจริงนะเปล่านะ
พวกมัน
เอายังไงครับตรงนี้ครับ
คน
เอายัง
เหมือนจะ
นี้เชียร์
ไม่กดนะ
โดน
ทั้งสอง
อะดรีนาลีนครับตรงนี้แล้วกดโซลิเปอร์มาลด damage ก็จริงครับว่าเวสตีได้บอกเลยว่าเลือดเด้งรัวๆคุณผู้ชมฮะแล้ว
เฮ้ยเอาดิ
ครับ
ปีดออกไหมเวสตรงนี้ต้องมีคิวนะคุณผู้ชมฮะเราโซลิเปอร์แล้วตอนนี้ทางเวสโดนทางบรายไปคุณผู้ชมฮะหรือว่าทางหมอกทึบคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทางบรายนี่โอ้โหแล้วเวสไหลเลยครับว้าวตรงนี้ฮะแต่ใกล้ๆไม่ได้เห็นอยู่แล้วตรงนี้ไงบิ๊กโจ๊กครับผมเล่นกับทางเวสแล้วเวสดักลุกตรงนี้ครับไล่ซ้ำอยู่แล้วเวสพยายามจะไล่ตีตรงนี้โอ้โหแล้วโดน
เฮ้ยสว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 ยเวทสวยมากสวยมากน้อง เฮ้ยสวยมาก ไอ้เหี้ยเอาดิ เฮ้ย ไอ้เวทสวยมาก
trade ไปครับคุณผู้ชมฮะเวสทางบูลลี่ครับแล้ว
โอ้ ยเหี้ย
ครับ
10-10วันนี้ JK เหมือนจะเสียเปรียบเล็กน้อยครับจากฝั่งของผู้เล่นครับผู้ชมและ kill feed จะเป็นฝั่งของ
โอ้ยเหี้ยโอ้โหย
KOD ขึ้นนำมามากกว่า1ฮะตัวผู้เล่นตามอยู่ประมาณ3-4คุณผู้ชมฮะและอา
ครับผม
เฮ้ยสุพัฒน์เอาหน่อยสุพัฒน์
เธอร์เสียอยู่ตรงนี้แล้วโหแล้วกดปั๊มก่อมานี่บิวซ่ามากครับซัดหายไปเลยผู้ชม
โอ้โหเหี้ยเอ้ยโดนว่ะ
ครับ
โอ้โห
มาดูในช่วงของการ 1-1 ครับผมในช่วงของซ้ายมือครับเอาเราตัดภาพออกมาตรงกลางไฟ
ครับ
สุพัฒน์สุพัฒน์
สุพัฒน์เล่นไม้เหวี่ยงมาเจอกินเรนครับผมต่อยัไปไม้ไม่ให้เล่นไม้ไม่ให้เล่นย้ายได้เล่นเดวิลครับหาจังหวะมาบูทยาแบบนี้เสร็จเลยโอ้โหแต่ยังก่อนครับเดวิลได้ไหมเหวี่ยงมาไม้กับเวทกับเดวิลตอนนี้อยู่ข้างกายกันคือถ้าอยู่
สวยมาก พัด พ ด โอ้โห KOD เฮ้ยสกอร์เอ้ย
ครับ
ข้างกันบ่อยๆนี่โอ้โหเขาเป็น combo อีก combo point หนึ่งเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย JK ชุบหน่อย
ถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับตรงนี้ไดนอสครับแต่ว่า
อุ้ยสกอร์ห่างว่ะ
JK เหมือนจะ
โอ้ยเดี๋ยวไปกินด้วย
นอนอยู่เยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมฮะประมาณ7 ศพครับที่ตามห่างอยู่ตรงนี้ฮะต้องไล่ชุบเพื่อนขึ้นมาให้ได้และจากัวครับวิ่งมาหารีบชุบเพื่อนครับดิวซ่ามากพยายามจะไล่ปิดตัวชุบหรือเปล่าต้องมีการลั่นนะสุพัฒน์ฮะลั่นให้ลุงหน่อยฮะตรงนี้ฮะโอ้
กินไหม แต่ไปกินที่นู่นไหม ไปกินนี่ก็ได้นะ ร้านให้ลุง
ให้ลุง
โอ้แล้วสุพัฒน์บอกตีมานี้หายหนึ่งครับแล้วตีกันเองโอ้ยสุพัฒน์ลืมหมดคุณผู้ชมฮะตรง
ผมรอดูตอนพี่ต๊อดแข่งเลยครับ
โอ้พี่ไม่ลงพี่ไม่ได้
นี้และ JK สุ
น่าจะลั่น
ลง
พัฒน์ครับตรงนี้
พอๆกันกับ
พี่รอ
แล้วไปแหวก
เวทเลยครับ
พี่ไม่ได้ลง
ตรงกลางต่อสุพัฒน์บอกว่าคิวผมฟีดเรื่อยๆไหลเรื่อยๆคุณผู้ชมฮะแล้วยังไงแล้วตรงนี้24ต่อ32 แต่ตัวผู้เล่น
โอ้โห
JK มันเหลือน้อยเหลือเกินสุพัฒน์ลั่นอย่างนี้แต่ไม่มีคนชุบก็
โอ้โหไอ้เหี้ย เจ๊อุ้ยอะมึงน้ำดำเหรอ
ไม่ไหวนะคุณผู้ชมฮะถูกต้องครับ
เท่านั้นนะ
มันกินได้เหรอน้ำดำ
ดูสุพัฒน์ครับดูตีมันตายว่าว
โอ้โหเนี่ยครับ
ดูฮะเอ้ย
โอ้โหดูเก็บรัวๆเก็บไป3เก็บไป
เฮ้ย
เฮ้ย
4สุพัฒน์ได้ไหมสุพัฒน์ได้คิวไหม
ได้ไหมสุพัฒน์ตรงนี้
ไม้หรือสุพัฒน์ไม้นี่ก็เป็นมือดีของ KOD เลยนะครับผมพี่โก
ถูกต้องครับโหแล้วไม้มาปิดทางชิโรยาชาครับผู้ชมฮะโหเรานี้เหลือทางเพื่อนทางฝั่ง
เฮ้ยชุบหน่อยดิชุบไปชุบไปชุบไป เฮ้ยหนีดิสวย
JK ไม่มากแล้วผู้ชมแล้วสุพัฒน์เรียบร้อยทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับโดนไดนอสครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะไดนอสนี่ก็เป็นมือดีของทางฝั่ง
ขอบคุณครับ
KOD เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
โอ้ยเฮียมึง
ครับ
ตรงนี้
เล่นอะไรกันวะ
โอ้อ้าวยังไงคือถ้าตอนนี้ KOD เนี่ยสามารถเก็บ win นี้ไปได้แล้ว win หน้าเขาเก็บไปได้เท่ากับเป็น 1-1 นะต้องแบ่งคนละ1แต้มนะครับวันนี้นะ
ถูกต้องครับแต่ถ้ารอบนี้ KOD ชนะและรอบหน้า JK ฝ่ายชนะหรือว่าในครึ่งที่2นะครับหรือว่าการสลับฝั่งนี่บอกเลยว่า
กุ้งครับ
ครับ
ก็จะเป็นแมปของทางถ้าบอกเป็นสกอร์รวมก็จะเป็นฝั่งของทาง JK ที่มากกว่าแค่ 3 แต้มไปอยู่ดีครับถูกต้องครับคุณผู้ชมฮะ
ชนะไป ตอนนี้
นั่งแล้ว
มีหวังอย่างเดียวที่จะทำให้ JK ได้เพียงแต้มเดียวนะสำหรับ KOD ก็คือต้องทำเสมอให้ได้ในแมตช์นี้นั่นเองนะครับ
ถูก
อย่านะ
ผม
ต้องครับ
อย่านะ
ก็คือ
เอ้ย
ว่าง่ายๆต้องชนะ
JK ต้องชนะแมตช์นี้ต้องชนะเกมนี้เท่านั้นถึงจะเอา 3แต้มแต่ถ้า
ไหวไหวเว้ยเทลดี แบ่งแต้มก็ได้แบ่งแต้มก็ได้
JK แพ้ในแมตช์นี้เท่ากับว่าเสมอคนละแมตช์ก็แบ่งแต้มกันไปครับผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่านี่
คนละแต้ม
ถึงทั้งสองอ่ะ
แค่วันแรกว้าวยังเดือดขนาดนี้
โอ้โหผมไม่อยากดูคู่หนึ่งครับพี่โกครับเห็นคนผู้ชมนี่บอกกันมาแบบ
ครับ
เยอะมากว่าอยากดูช่วย request หน่อยแซมบ้ากับมังกี้คิงครับผม
คู่ไหนฮะ ว้าวแซมบ้าผมต้องบอกว่าผม FC แซมบ้านะครับผู้ชมฮะ
โอ้นี่เขาเก่งนะคนนำทัพเขาก็เก่งด้วยคนนั้น
FC เหมือนกันครับ เก่งฮะ ที่จริงผม ต้องบอกว่าน้องๆเขาเก่งครับแต่ถ้าให้พูดถึงกัปตันแล้วก็ต้องบังบอลอยู่นะครับแซมบ้าครับเนาะ
ยังไง และแน่นอนมังกี้คิงครับเฮียช็อปเปอร์700,000ครับผมโอ้
ใช่ฮะ
โอ้โห
โหชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะผมว่าเขาต้องเจอสักวันหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่าตารางนี่มีเขาหรือเปล่านะครับผมที่ได้มาพบปะเจอกันในวันไหนนี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่อยากให้มีนะครับ
มึงน้ำดำ
บอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะสนุกเลยครับผู้ชมในฝั่งซัมเมอร์ชอบเลยครับ
ไม่กล้ากินน้ำดำว่ะ
อารมณ์ให้ดู
น่าอาจจะยัง
นะครับ
อยู่
นะพูดอย่างนี้ครับ
อาจจะยังนะครับผมไม่แล้วเราจะเริ่มเกมหรือยังก่อนตอนนี้
ไม่แน่ใจครับแต่ตอนนี้ถ้ารับชมช่อง
<laughs>
แฮมโดเนทมา 10 บาท
พี่ตีลุกแล้วครับว่าวครับตรงนี้ฮะ
งั้นสักหน่อยไหม
แว่นไปนู้นไป
เพลงอะไรครับพี่ตีเอาสักหน่อยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยแข่งยังเนี่ย
ของแท้แท้วะ กูละของจริงกูละของ
เอ้ย
อื
แท้มึงของตีนกูแน่กูละถีบแท้กูละถีบแน่มึง
ม
เฮ้
ของตีนถีบหน้ากูแท้
เฮ้
ของแท้มึงก็ดูไว้กูละของจริงของจริงมึงดูไว้ของจริงไม่เอามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงยังมันรั่ว
ยังมีวิววิทย์ด้วย
โยนกระแทกแล้วก็ถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงไปกระแทกอ่ะฟันหน้ามึงยิบไปกระแทกอ่ะ
โอ้ยอิ่มละแป๊บนึงผมเก็บค่าก่อนมานั่งเชียร์ดีๆก่อน
เฮ้ยจบมาแล้ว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 เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มาแล้ว
แล้วมีความสุขเลย
ขอบคุณแดนเซอร์ครับขอบคุณแดนเซอร์
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณแดนเซอร์10,000 คนด้วยครับตรงนี้ฮะสำหรับ
ครับผม
ครับผม
ช่องพี่โกลเด้นเจสหรือว่าพี่ตีเนี่ยคุณผู้ชมครับขอบคุณครับพี่ตีขอบคุณครับโอ้โห
ครับผม ขอบคุณมาก กูเหนื่อยเต้นให้แม่อีก
ขอบคุณครับเอากลับมากลับมา
แหมแล้ว กลับมาครับเริ่ม map แล้วครับผู้ชมฮะ
อายอีกกูอายอีก
ต้องเป็น map อะไรนะต้องเป็น map ไหนนะครับน้องว่าวนะต้องเป็น
อายอีก
กักศพนะหรือว่าอะไรนะลงคน
เอ้ยตรงไหนนะโรงงานน้ำมันไหม
แนวแดง เสา
เดี๋ยวเชื่อ
เอ้ยกลางเมืองเอ้ยงงไปหมดแล้ว
เฮ้ยเสา
ทั้งสองแต่อาจจะเอียงไป JK นะไม่มีเอียงครับ
ว่าว แบบไหน
จำไม่ได้
ไม่เอียงไม่เอียงผมพูดแล้วผมไม่เอียงผมไม่ใช่แบบคนแบบนั้นครับ
จำไม่ได้เหมือนกันนะโอ้โห งงไปหมดแล้วครับผู้ชมฮะตอนนี้ฮะ
ไม่ผมเอาผมไปเปรียบเทียบกับ
ยังไงครับ
JK
คนบางคนนะจะเอียง
มายังไงก็คงต้อง
JK
ผมไม่มั่นใจว่าต้องแดงต้องรูปลงรูปแบบเดิมนะนี่ผมคิดว่า
JK
Sound muted.
นะครับ
JK
เฮ้เฮ้
ว่า fix ไว้แบบเราไหนก็ต้อง fix ไว้เรานั้นเลยนะครับผมเพราะว่ามีผลจริง
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับมีผลเพราะไม่มีผลนะต่อการ pick ต่อการเลือกนะครับตรงนี้คุณผู้ชมครับตรงนี้ครับ
มาแล้วไอ้เหี้ย
ครับผม
แล้วมาครับคุณผู้ชมนะตรงนี้ฮะโอเคครับ
มาแล้ว แมตช์นี้ด้วยมาแล้ว
โอ้ยนี่ด้วยอันนี้ผมเคยซ้อม
KOD บูดี้ครับตรงนี้ฮะ
ครับ
รู้ว่าจะเลือกกดใช้ item ตอนไหนจะเลือก
มาแล้ว
สู้ๆเคดีน้อง
กดใช้ buff หรือว่าโดน debuff ตอนไหนก็ต้องมารอ
ทำได้ พวกมึงทำได้
JK
ติดตาม
เว้ย
ขออีกแมตช์เดียวฮะอีก
คุณผู้ชมครับ
ครับผม
แชร์แค่ win เดียวชนะเลย
มารอดูกันครับผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแมตช์นี้ครับผมถ้าทางด้านของ KOD
ถ้า KOD ชนะก็คือได้แบ่งกันคนละแต้ม JK ขออีกแมตช์เดียว
เอาคนละ
ครับผม
ฟ้า
แต้มเอา
เอาชนะ
สาม
คนละแต้ม
ได้นะ
แต้ม
เคดีเอาคนละแต้ม
ครับผม JK จะไม่ได้3 แต้มเลยนะครับผมจะได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือแบ่งกันคนละ
น้องเอาคนละแต้มเอาคนละแต้ม เออ
1-1 นั่นเองนะเสมอกัน 1 นั่นเอง
แบ่งไปแบ่งไปแบ่งไป ทำได้น้อง
ครับ
ต้องครับ
แต่ละอะไรนะอะไรนะหมึกกากินังอะไรตรงนู้นนะไกลๆ
ไหนฮะ เหมือนจะเป็นสเปกเตอร์หรือเปล่าครับว่าวนี่ฮะ
เอาเกิดอะไร
ก็ไม่รู้เขาฆ่ากันนะ
อะไรอ่ะ JK ฆ่าตายหมด
อะไรอ่ะ
ได้เลยครับว่าจะได้เล่นไหมครับตรงนี้ฮะอ้าวตายกันรัวๆเลยครับว่าวตรงนี้ฮะ
เลยครับเกิดอะไรขึ้นอ๋อ ก็เอาให้นี่ไง
สามเต้า
ให้แต้มมา
เอาละครับ
โดเนทมา
ในนี่ไง
10
ยังไงฮะตรงนี้
ยังไง
บาท
ได้เล่นตอนไหนครับ
อันนี้ใช่สูตรทรงจินวูใส่เป็ดไหม
เดี๋ยวมาครับหลังบ้านก็เดี๋ยวเขาน่าจะคุยกันอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
ลีเล่น win
ครับ
ถูกต้อง
สอง
ว่าจะเป็นยังไงครับและ KOD ฮะ
ลีเล่น win สองลีเล่น
เอาโอเคครับผมจบไปเรียบร้อยครับเสมอ
win สองอะ
เฮ้ย
กัน
รักพี่
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
โดเนทมา 50 บาท
ภาพเลยครับหลังบ้านงงครับนี่กระซิบ
เฮ้ย
ดอกจันดอกจันดอกจันปะละ
บอกหน่อยก็ดีครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับจะได้
เฮ้ย
รับรู้ประกาศ
หลัง
พ่อมึงอ่ะไม่เคยนะ
ตาย
เตรียมมาครับคุณ
แซว
สัตว์
ผู้ชมฮะ
พี่
ไม่อะไร
ครับ
อะไรผมไม่ได้นะ
อ๋อน่าจะเป็นการเปลี่ยนแบบหรือเปล่าครับแล้วก็
ไอ้เหี้ย
KOD ชนะตอนแรกถูกไหมเพราะ KOD ชนะเมื่อกี้
ก็คือตอนนี้ก็คือปัจจุบัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อ
ใช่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  fair play ไง
เข้าใจแล้ว
fair play ไง
แฟร์เพย์
ปัจจุบันแล้วตอนนี้ครับถูกต้องครับปัจจุบันยังคงรันอยู่นะครับสำหรับ
มา กลับมาแล้วกลับมาแล้วทุกคน
JK KOD คุณผู้ชมมาและ
JK
เอ้ยเฮ้ย
ส่วนทางมันก็บอกเราดูไปไก่แล้ว
JK
เฮ้เฮ้
คนเดิมครับผู้ชมครับ
JK
เฮ้เฮ้
มาครับผมเตรียมตัวครับบูมทีมอะไรให้เรียบร้อยครับผม
วู้ฮู้
ครับผม
ศึกนี้ครับจะเป็นศึกตัดสินครับว่า JK จะได้3แต้มไปหรือจะแบ่งกันคนละ1แต้มให้กับ KOD
ถูกต้องครับภาพจากที่ KK เวสนะครับผมผู้ชมฮะเวสลีโอผ่าครับตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเชียร์ยังให้น้องมัน อย่างนั้นมันได้แบ่ง
ยังไงครับผู้ชมตรงนี้พยายามหายึด position ตรงกลางยังไม่มีใครกล้าเข้าครับตรงนี้ฮะ
สรุปเชียร์ใครเชียร์ทั้งสองครับเชียร์ทั้งสอง
เอาฮะตอนนี้เหมือนจะโดนทางสถานะทางบลายครับผมหรือว่า
ครับ
เมื่อกี้แม่เขาโดนมาให้ไง
เป็นการนี่แหละครับมุมมองเป็นหมอกครับคือจะแบบเราไม่สามารถรู้ผู้เล่นจะเห็นมากน้อยแค่ไหนนะผู้ชมฮะแต่บอกเลยว่าเห็นน้อยครับแน่นอนบอกเลยว่าเห็นน้อยครับ
ถูกต้อง ก็คือในมุมมองของพวกเราตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นหมอกเพราะว่าเราเป็นมุมมองของ dev หรือว่าแอดมินอะไรประมาณนี้นะผู้ spectator
ถูกต้องครับประมาณนั้นครับเป็น spectator ครับ
แต่ผู้เล่นที่ผมบอกเลยมืดตึ๊บ
เฮีย
นะครับมืดตึ๊บ
มือตืบ
ดันแล้วว่ะ
นะเป็นการกดใช้
ดันแล้วว่ะ
ผู้เล่นมือตืบ
หรอ
ดูบายฮะ
แล้วเหมือนเขาจะรู้ว่าบายใกล้หมดครับแต่มีการใช้โอเมก้า AD ครับหรือว่าการชุบไวนั่นเองคุณผู้ชมฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าทาง
ทุกไวฮะ
JK ไม่ได้เล่นแล้วจะเสียดายเรื่องโอกาสของโอเมก้า AD นะและตอนแล้วมาเหมือนเขาจะใส่นะคุณผู้ชมฮะ
โอเมก้า AD ไป
KOD กดทาง debuff มาแล้วครับเป็นทาง
เอาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ
อุ้ย
นาโน damage
มาแล้วว่ะ
ไหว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 
ครับเป็นทาง
เอาแล้วว่ะ
ตั้งรับตั้งรับ
reduce damage นะครับตรงนี้ครับแล้ว
เปิดแล้วว่ะ
ตั้งรับ
ก็เป็นทาง
อุ้ยเอาไอ้เหี้ย
พิษครับผมกดพิษครับแล้ว
ตั้งรับไอ้เหี้ยใครโดนเนี่ยมาเนี่
ตี
ไม่ตาย
ยตั้งรับดิ
กันเองตีกันเอง
คุณผู้ชมครับมีจังหวะเลือดทาง
เฮ้ยไปเอาโซ่ก่อนอุ้ยยัง
เวทจะลดเลือดคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะแล้วกดปิด
ลูกยายแหม่มลับหลังด่า
เฮ้ยสวย
อุ้มเรียบร้อยแล้วครับแล้วเป็นทางเปิดโซลิเปอร์แก้เหมือนกันครับทางฝั่งของ
พี่ตี๋เหมือนเพื่อนยับเลยนะ มัน
เฮ้ย
JK คุณผู้ชมฮะ
แซวเพื่อนยับ
เฮ้ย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 
อุ้ยเอ้ยไอ้เวทตายดึงไอ้เวทก่อนดึงไอ้เวทก่อน
17 เฮ้ยเฮ้ย
คุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยดึงไอ้เวทก่อนดิ
แล้วยังไงครับ JK อย่าง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไหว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 อยู่ไหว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 อยู่
นี้ 14 ผู้เล่นนะ 17ครับ KOD ขึ้นนำมาแล้ว
มา 15
ตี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 
JK
เออ
เออได้อยู่ได้อยู่
ปาครับแล้วปาร์คดีเลยคุณผู้ชมมาเลยเทค
ไหว อุ้ยตายเยอะ ตายเยอะ
8-7 แล้วคุณผู้ชมไง
10 เออเออเออ
เออ
ต่อ8ครับแล้วคุณผู้เล่น
10 17 ไอ้เหี้ย
นำอยู่ 17 ครับนี่คุณผู้ชม
9แล้ว
18-9แล้ว KOD จะ
กลับมา
สวยสวยสวย
หมดเปล่า
กลับมา
สวยสวยทำได้
KOD จะหมด
3
ทำได้
ตอนนี้เอาไง
แต้ม 3แต้ม
เฮ้ย
3แต้ม
KOD ยังไงก็ฟิน
เออ
ต้องพยายามโยกไปหาเพื่อน
เวท
เออ
เพื่อนอยู่ตรงไหนเห็นเพื่อนแล้วแต่
โชว์ไปเวทโชว์ไป
เออ
ถึงนี่แหละครับผู้ชมครับ
น้องชายชิ
โอ้
สวยมากสวยมากสามแต้มมา
วๆ
นะตรงนี้พยายาม
คนดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บุกไปชุบแล้วเวทยังไงครับเวทหล่อแทรกให้เพื่อนตรงนี้ฮะ
เฮ้ย
หวัด
แล้ว
98
ดีครับพี่
รอไม้ลงแล้วเวทบอก
เฮ้ย
ชายเลิฟ
ตรงนี้ไม้ผมชัวร์อยู่แล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมากดสับเฮียอะไรเวลานี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนอนนี่แล้วมีของขาน้องเลิฟ
ตรงนี้ผมเอง ตรงนี้ยุบต่อเลยผมได้เองตรงเนี้ย
17
100 ของครับ
เวทตรงนี้ยังไงแล้วมีเฟ
9 เฮ้ย
ผมครับสวัสดีครับน้อง
ตรง เฟมาริโอครับ
เฮ้ย 12
อุ้ย
ตรงนี้ผม
เฮ้ย
ทางหาพี่
เท่
เฮ้ยเฮ้ย
ในเมืองอยู่เลย
ครับ
มา
อะไรเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ดูก่อน
และไงครับเวท
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้
13
18 เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
13 แล้วเฮ้ย
ตีเหมือนกัน
เออ 19
เฮ้ย 9 9คน 9คน
เออ
นะโอ้โหสุภาเทศมาอีกหนึ่ง
เออ 9
สวยมากสวยมาก3 แต้ม
19ต่อ 9 ผู้ชมครับสกอร์ขึ้นนำอยู่ 25-12ผู้ชมและไงต่อเวทเข้ามา
9 99 ต่อ 9หนึ่งคนเดียว 7 7
เอ้ย
7 6
บ้าวงนัวแล้วตรง
6
6
นี้ไม้ใครหลอก
5
6
กันและเป็นใครไม่รู้
7
6
ว่ามัน
5
ซอยจูครับผู้
5
6 อยู่
ชมฮะ ซอยจูอยู่ตรง
6 อยู่
7
กลางยังไม่ตายซอยจูเอ้า
7 7
5 8
เฮ้ย
ตาย
เอ้ย
เออ
เวท
6เฮ้ยไอ้เหี้ยเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบด้วยดิ
คือ เวทครับผู้ชมโอ้โห
เฮ้ยเวทสวยมากน้องสวยมากน้อง
เอาเวทเอา
ผมนี่เขาบอกว่า
ลูกเอา
สวยมากน้อง
ลูกเอาลูก
แบบนี้โดน
สวยมากน้อง
เป็นลูกปลาเอาเวท
ไม้เนี่ยครับมันลื้อกันหมดเนี่ย
ใครลูกมันเนี่ย
เป็นลูกปลาเอา
ทั้งไม้ขวางไม้เหวี่ยงไม้
น้องกู
7
ครึ่งไม้มาหมดทุกอย่าง
9
ไหนน้อง
ครับตอนนี้สเต็ป
ถูกต้องครับลูก
5 5 แล้ว
นะครับ
คนจีนครับ
5
เอ้
ว่าว
แล้ว
ยแต่ KOD ก็ทำได้ดีว่ะ
บิ๊กโจ๊กครับบิ๊กโจ๊กเข้าไปฮะ
5 เฮ้ยมันยัง
แต่ว่า
โอ้
เพิ่มอยู่วะ
ไม่ไหว
โจ๊กจะมาแก้เกมได้ไหมจะพยายามชุบตรงนี้ที่เป็นท็อปตรงนี้ฮะ
น้อง เอ้ยบิ๊กโจ๊ก ชุบหน่อยชุบหน่อย
เออ
บอกเลยโดน
โอ้โห
4 แล้ว
นิดเดียว
กับเนิร์ดคุณผู้ชมฮะโอ้โหปิด
3
เฮ้ย
ได้สวยงามจริงแล้วนี่ขวาพี่กรณ์ก็มาครับมาทุกรายการครับคุณผู้ชมฮะตรง
เฮ้ยอย่าให้เพิ่งปิดนะต้องรีต้องรีต้องรี
1
นี้ไม่ว่าไม้กวาดพี่กรณ์
เฮ้ยต้องรีนะต้องรีค่อยๆรีไม่ต้องรีบรีไปรีได้
นู่นนี่นั่นอะไรมาทุกรายการครับคุณผู้ชมอยู่ที่
ไม่ใช่ 2
2 คนแล้ว
ออสอารีนาซีซั่น2นี่นะครับบอกครับ
รีได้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 
ทุ กรายการครบทุกโซเชียลรถอาจจะยังนะก็ยังมาคุณผู้ชมฮะ
รีรีรี รีรีทำได้ทำได้ทำได้ยังกลับมาได้เวลายังเหลือเยอะ
มาสยามมาเล่นครับ
ถูกต้องครับของแท้พี่แจ็คแป๊บโฮก็มาครับงาน
เป็นตาฝั่ง
มาแล้ว
นี้ครับ
ของ
โอ้มาหมดฮะ
เกือบหมด
ผู้ร้องกัน
ครับทุกอินฟลูเอนเซอร์
ของทีมที่มา
ตามเทรนจริงๆนะนักพากย์ครับ
เฮ้ยไหวน้องไปช่วยเพื่อน
ของอะไร
ตรงนี้ฮะ
เราสองคนสุดท้ายครับตรงนี้นี่คือต้องบอกเลยว่า
เป็นฝั่งของ J
เอ๊ะ
99%
A
เอ๊ะเก่งเก่งว่ะ
ชู เย้
เฮีย
เย้ เย้
<laughs>
เย้
สวยสวยสวยเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่ครับ
บูม ไอ้เหี้ย
เอาร้องเพลง JK หน่อยครับว่าวร้องเพลง JK หน่อยครับผม
เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่จริงๆเก่งทั้งคู่
เฮ้
<laughs>
ปักชงลงแฟน
โอ้ยเฮียแม่งเก่งทั้งคู่เลยว่ะ กินข้าวอร่อยแล้ว สัมภาษณ์ตาแม็กเลยดีกว่า
สามแต้มแรกไอ้เหี้ย
แล้วดู ชมฮะ KOD ครับผมเป็นทางไดนอหรือเปล่าเมื่อกี้หรือซอยจูครับ
โคตรรวยอ่ะ
ไทย
ไม่ทัน
สุดยอดสุดยอด
ครับทีมงาน
แหม่มไอตะมึงลิ้นสองแฉกแนะ
กำลัง โอเคกันอยู่ครับเมื่อกี้ครับโอ้ซอยจูครับ
อะไรครับ
ดู MVP ทางฝั่ง JK ไม่ทันครับ
ไม่ได้ลิ้นสองแช่ก็ผมเชียร์ทั้งสองผมบอกผมเชียร์ทั้งสอง
ขอบคุณทั้งสองทีมนะครับ ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ JK ครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้แพ้นะครับก็บอกเลยมีการแข่งขันอีกเยอะครับแข่ง
เก่งมากครับเก่งมากครับ
เก่งมากเก่ง
เก่ง
ยาวๆจนถึง
เก่ง
มากเลย
สิ้นเดือนครับเป็นแค่รอบแรกเนาะเปล่าเนาะตอนนี้ครับ
โอ้แต่น้องมันทำเต็มที่
แล้วต้องบอกเลยนะว่า
เชียร์ทั้งสอง
ไม่มีตกรอบด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะถึง KOD เนี่ยจะไม่ได้แต้มไปก็
ถูกต้องครับ
ไม่ยังไม่คุยตอนนี้คุยแผนกันอยู่
จริงแต่ KOD ก็ไม่ได้ตกรอบเพราะว่าเราจะจัดให้
ถูกต้องครับ
KOD และทุกทีมนะครับผมที่ไม่ได้สกอร์ก็คือวันนี้จนถึงวันที่31เราจะเก็บแต้มเดินสายยาวๆไปจนถึงวันสุดท้าย
ถูกต้องครับ
อืม
นะครับผม
โอ้
โอ้
เราก็คาดหวังนะครับว่าพี่ตีจะไปอยู่ช่วยเราทุกวันนะครับว่าเนาะ
ครับผม
<laughs>
ถูกต้องครับอ๋อมันจะมีวันหนึ่ง
ทุกวัน 10วัน 10คืน
นะครับ
พี่โกไม่อยู่
10วัน10คืน
โอ้โหวันที่24ไงรบกวนพี่ตีด้วยนะครับผมว่าไปครับตรงนี้ฮะโอ้
ว่างพอดี
อืม
มาน่าจะมาให้ได้อยู่แล้วพี่
เดี๋ยว
น่า
ตี
เป็นแขกรับเชิญนะ
ขอร้องผ่านสื่อตรงนี้ไปเลยแขกรับเชิญเนาะอยู่กันยาวๆครับเนาะ
<laughs>
เอาให้ได้รู้ไปเลยให้ทุกคนเขาเป็นพยานไงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปดิวส่วนตัว
โอ้ reset ให้เป็นศักดิ์ศรีพยานนะครับเกือบ 20,000 กว่าคนนะโอ้โหพี่ตีไม่กล้าบิดไม่กล้าปฏิเสธอยู่แล้วว่าวเนาะ
แล้ว ถูกต้องถ้าเราไปดิวส่วนตัวหรอก
โอ้โห
เมื่อเชียร์ทั้งสอง
พี่ตีแกไม่ตอบพี่โก
ผมต้องพูดอย่างนี้
นั่นแหละสิโธ
เราต้องบอกกันตรงนี้เลย
่ บอกว่าตรงนี้เลย